สวัสดีครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิป ที่ต่อจากคลิปที่8นะฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เป็นรถบรรทุกนะฮะที่มี กล่องมวลตัวนี้นะฮะกล่องมวลตัวนี้เนี่ยมวลขนาด500นะฮะ กิโลกรัมนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ย เขาบอกว่าถ้ารถนะฮะ เหยียบเบรกนะฮะเขาถามว่าระยะทาง ที่สั้นที่สุดนะครับที่รถจะเหยียบเบรกได้โดยที่กล่องจะไม่ถลายนะฮะ กรณีที่แล้วเนี่ยกล่องถลายไปด้านหน้านะฮะทีนี้เราลองมาดูอีกกรณีหนึ่งกรณีที่แล้วรถเหยียบเบรกนะฮะ กรณีนี้จะเป็นกรณีที่ ถ้ารถเหยียบคันเร่งนะฮะคือรถต้องการ เคลื่อนที่ให้มันเร็วขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นจะ เป็นยังไงนะฮะก็ ลองดูเลยครับวิธีทำ อันนี้ผมจะให้โจทย์เหมือนเดิมนะฮะก็คือมีกล่อง500กิโลกรัม รถวิ่งด้วยความเร็ว25เมตรต่อวินาทีกำหนดค่ามิว s หรือสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน สถิตระหว่างผิวของกล่องกับผิวของพื้นรถกระบะเนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.5 โจทย์ถามอย่างนี้ฮะเขาบอกว่า รถจะเร่งเครื่องได้ ด้วยความเร่งสูงสุดเท่ากับเท่าไหร่ที่จะไม่ทำให้กล่องถลายโอเคนะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้เราลองดูวิธีทำครับวิธีทำนะฮะ วิธีทำนะฮะ อย่างนี้ครับวิธีพิจารณาก็เหมือนข้อที่แล้วนะฮะก็ไม่แตกต่างกัน เราก็ต้อง ขั้นแรกก็คือเราก็ต้องพิจารณาก่อนว่ากล่องตัวนี้จะเคลื่อนที่ยังไงคราวที่แล้วเนี่ยเป็นไงฮะรถหยุดสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับความเร็ว v ของรถ เป็นไงฮะ v รถลดลง ถูกต้องไหมฮะในกรณีไหนครับ ผมเขียนตรงนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมขอเขียนตรงนี้แล้วกัน ในกรณีเป็นไงฮะรถเหยียบเบรก รถเหยียบเบรกนะฮะรถเหยียบเบรกก็คือกรณีของคลิปที่แล้วนะฮะเป็นไงฮะกรณีรถเหยียบเบรก กรณีรถเหยียบเบรกนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับกรณีรถเหยียบเบรก รถวิ่งด้วยความเร็ว v เท่ากับ25เมตรต่อวินาทีรถเหยียบเบรกเป็นไงฮะ ความเร่งเป็นลบหรือเกิดความหน่วงขึ้นเป็นไงฮะเพราะนั้นความเร็วของรถจะ v ก็จะลดลงเป็นไงฮะเมื่อ v ลดลง เป็นไงฮะความเร็วของรถลดลงแต่เป็นไงครับกล่องวางอยู่บนตัวรถ วางอยู่บนกระบะรถเป็นไงฮะ ความเร็ว v ของ กล่องก็จะยังอะไรครับรักษาความเร็วไว้ที่ v เท่ากับเท่าไหร่ครับ25 เมตรต่อวินาทีเป็นไงฮะ ความเร็ว v สีดำของรถลดลง ความเร็ว v ของกล่องยังคงที่เป็นไงฮะเพราะนั้นความเร็ว โทษนะฮะความเร็ว v ของรถก็จะลดลงเป็น ค่าอะไรบ้างครับ ก็จะลดลงเป็นค่า24 25 24 23 22ไปเรื่อยจนเป็น0เป็นไงฮะแต่ว่าความเร็วของกล่องจะพยายามรักษาความเร็วของตัวเองให้คงที่เพราะนั้นเป็นไงฮะ กล่องมีความเร็วมากกว่าความเร็วของรถกล่องก็จะเคลื่อนที่ โทษนะฮะ กล่องก็จะเคลื่อนที่เป็นไงฮะ กล่องเคลื่อนที่เร็วกว่ารถเพราะนั้นกล่องก็จะถลายไป ด้านหน้าเมื่อเทียบกับตัวรถถูกต้องไหมฮะถ้าสมมุติว่าพื้นไม่มีแรงเสียดทาน ระหว่าง ผิวกล่องกับผิวของพื้นรถกระบะถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นกล่องก็จะถลายไปด้านหน้าถูกต้องไหมฮะ กฎของความเฉื่อยหรือกฎข้อที่1ของนิวตันสังเกตง่ายๆก็คือเวลา เรานั่งบนรถเมล์หรือรถบรรทุกหรือรถโดยสารอะไรก็ได้นะฮะหรือรถส่วนตัวเราพบว่าอะไรครับ สมมุติว่าเราขับไปแล้วก็เราเหยียบเบรกเป็นไงฮะ ตัวเราจะโน้มไปข้างหน้าลักษณะเดียวกันนะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูโจทย์ข้อนี้บ้างโจทย์ข้อนี้เป็นไงฮะ รถเหยียบ อะไรครับ คันเร่ง รถเหยียบคันเร่งสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับอ่ะดูรถ เหยียบคันเร่งนะฮะ รถเหยียบคันเร่งนะครับ เป็นไงฮะรถเหยียบคันเร่ง กล่องตัวเดิมนี่แหละฮะวางอยู่บนรถบรรทุกเหมือนเดิมนี่แหละครับ รถเหยียบคันเร่งเป็นไงฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ รถเหยียบคันเร่ง เดิมความเร่ง v ของรถมีค่าเท่ากับ25 เมตรต่อวินาทีเมื่อรถเหยียบคันเร่งเป็นไงฮะ ความเร่งของรถก็โทษนะฮะความเร็วของรถก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นนะฮะ v ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอะไรครับ26 27 28ไปเรื่อยๆนะฮะ กล่องเป็นไงฮะ กฎข้อที่1ของนิวตันหรือกฎแห่งความเฉื่อยเป็นไงฮะ เป็นไงฮะวัตถุจะรักษาสภาพการเคลื่อนที่เดิมของ ตัวเองไว้คือ v เท่ากับ25 เมตรต่อวินาทีเมื่อความเร็วรถเพิ่มขึ้นแต่กล่องพยายามรักษาความเร็วเดิมของตัวเอง ให้เท่ากับ25 เมตรต่อวินาทีเป็นไงฮะ รถวิ่งเร็วกว่ากล่องถูกต้องไหมฮะรถวิ่งเร็วกว่ากล่องเพราะนั้นเป็นไงฮะถ้าสมมติพื้นไม่มีความฝืดระหว่างกล่องกับ พื้นรถกระบะเป็นไงฮะ กล่องจะเคลื่อนที่ช้ากว่ารถเพราะนั้นเป็นไงฮะ กล่องก็จะถลายนะฮะถลาย ไปทางด้านหลังเห็นไหมฮะ มันต่างกันตรงนี้นะฮะมันต่างกันตรงนี้ โอเค กรณีนี้แหละฮะที่จะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่จะทำให้ ตัว แรงเสียดทานมีค่าเป็นบวกนะฮะกรณีที่แล้วเนี่ยแรงเสียดทานมีค่าเป็นลบ ถ้าเราตั้งแกนให้อะไรครับ ให้ทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุเป็นบวกนะฮะ ค่าแรงเสียดทานจะเป็นลบเพราะอะไรครับเพราะแรงเสียดทานมีทิศ ตรงข้ามกับ อะไรฮะกับการเคลื่อนที่ถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องไหมฮะในกรณีที่เหยียบเบรกเป็นไงฮะแรงเสียดทานจะมีทิศ ไปทางขวามือ Fs ในขณะที่เป็นไงฮะในกรณีที่ รถ เพิ่มความเร็วหรือรถเหยียบคันเร่งเป็นไงฮะแรงเสียดทานจะมีทิศทางไป ทางด้านเดียวกับทิศทางการเคลื่อนที่ของรถถูกต้องไหมฮะเพราะอะไรครับ เพราะกล่องมันถลายไปด้านหลังถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นแรงเสียดทานจะไปทางด้านหน้า กล่องถลายไปด้านหน้าแรงเสียดทานก็ไปทางด้านหลังผมขอลบตัวนี้นิดนึงฮะ ขอใช้เป็นสีฟ้าแล้วกันนะฮะ จะได้เหมือนกันนะฮะจะได้ดูความแตกต่างตัวนี้ก็จะเป็นอะไรครับ ตัวนี้จะเป็นอะไรครับ จะเป็น F S ทีนี้ก็ลองดูวิธีทำฮะก็เหมือนกันนะฮะเหมือนกับข้อที่แล้วก็ไม่แตกต่างสิ่งที่แตกต่างกันก็คือทิศทางของ ค่า Fs แค่นั้นเอง เขียน free body diagram ของอะไรครับ ขั้นตอนที่1นะฮะขั้นตอนที่1เป็นไงฮะ เขียน FBD ของอะไรครับ ของ กล่องอะไรฮะ ของกล่องนะฮะ ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมฮะ เราก็เขียนครับ ขั้นที่1ทำไงฮะการเขียน free body diagram ของวัตถุ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเผอิญผมใช้ปากกาไม่ใช่ปากกาของเฟซของ Surface นะฮะตัวนี้ผมใช้เป็นปากกาของ Samsung นะฮะ มันก็เลยอาจจะไม่ไอ้นั่นนิดนึงแต่ก็เพิ่งรู้ว่ามันใช้ด้วยกันได้นะฮะ ก็ดีครับผมก็จะได้มีปากกาสำรอง <laughs> โอเคนะฮะต่อครับ รูปมันก็เลยอาจจะห่างๆกันนิดนึงนะฮะ ขั้นที่1คืออะไรครับเขียน free body diagram ของวัตถุตัดวัตถุออกมาให้เป็นอิสระขั้นที่2คืออะไรครับขั้นที่2ก็คือเขียนแรง ภายนอกทั้งหมดที่กระทำกับวัตถุตัวนี้เป็นอะไรครับ W เท่ากับ mg ถูกต้องไหมฮะ ขั้นต่อมาคืออะไรครับ หมดแล้วฮะแรงภายนอกที่กระทำกับวัตถุยังไม่หมดนะครับขาดอะไรครับขาด แรง normal force ถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องไหมครับอ่ะ มีอะไรอีกครับ อีกแรงหนึ่งคืออะไรครับอีกแรงหนึ่งก็คือแรงเสียดทานถูกต้องไหมฮะ แรงเสียดทานมีทิศไป ทางด้านซ้ายถูกต้องไหมฮะวัตถุเคลื่อนที่ไปทางด้าน ซ้ายถูกต้องไหมฮะ ความเร็วเริ่มต้นเท่ากับ25 เมตรต่อวินาที เราต้องการหาความเร่งของวัตถุเพราะอะไรครับเพราะว่าเราเหยียบคันเร่งโอเคนะฮะ ถูกต้องไหมครับอ่ะขั้นที่2คืออะไรครับตั้งแกนของการเคลื่อนที่ถูกต้องไหมฮะ ให้แกน y ขึ้นเป็นบวก เป็นไงฮะแกน x ไปทางขวาเป็นลบเพราะฉะนั้น x ไปทางซ้ายจะเป็น บวกโอเคนะฮะ ขั้นตอนต่อมาทำไงครับก็ตั้งสมการเนื่องจากมี2แกนแล้วก็ตั้งสมการการเคลื่อนที่ของวัตถุทั้ง2แกน อ่ะตั้งสมการครับตัวแรกคืออะไรครับ ซิกมา f x เท่ากับอะไรครับ m โทษนะฮะใช้แกน y ก่อนละกันนะฮะเพื่อ หาค่าของค่า n นะฮะผมเปลี่ยนปากกาเป็นสีดำนิดนึงนะฮะ ซิกมา f อะไรครับ fy เท่ากับ ma y โทษนะฮะสีปากกาไม่เหมือนกันโอเค เป็นไงฮะซิกมา fy ก็คือเราพิจารณาการเคลื่อนที่ในแนวแกน y เป็นไงฮะวัตถุเคลื่อนที่ในแนวแกน y ไหมครับไม่เคลื่อนที่ในแนวแกน y เพราะนั้น ay เท่ากับ0ถูกต้องไหมฮะ เพราะเป็นไงฮะ n ขึ้นเป็นบวก mg ลง เป็นลบก็ n ลบ mg ก็เท่ากับ0 n ก็เท่ากับ mg เหมือนเดิมเลยฮะ ไม่แตกต่างไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ เปลี่ยนแปลงแค่วัตถุ เป็นไงฮะ วัตถุเหยียบคันเร่งรถเราเหยียบคันเร่งรถแค่นั้นเองขั้นต่อมาเป็นไงฮะ ตั้งแกน ตั้งสมการในแกน x เป็นไงฮะ fx เท่ากับ max ax คืออะไรครับเรากำหนด รถ เหยียบคันเร่งเพราะนั้นรถจะมีความเร่งไปทางด้านซ้ายมือตามทิศทางการเคลื่อนที่ของรถรถเคลื่อนที่ไปทางซ้ายถูกต้องไหมฮะแล้วเป็นไงฮะ ax ก็คือ a มีค่าเป็นบวกอ่ะแทนค่าครับเป็นไงฮะ แรงในแนวแกน x มีอะไรครับ พิจารณาเฉพาะกล่องนะฮะแรงในแนวแกน x ก็มีแรงเสียดทาน Fs มีทิศทางไป ทางซ้ายเป็นบวกถูกต้องไหมฮะ x ไปทางซ้ายเป็นบวก x ไปทางขวาเป็นลบถูกต้องไหมฮะก็แทนค่าเป็นไงฮะ fs เท่ากับเท่าไหร่ครับ m อะไรฮะ ax ax ก็คือ a ถูกต้องไหมฮะความเร่งของรถที่เราต้องการหา มีทิศทางไป ทางซ้ายก็เป็นบวกเห็นไหมฮะโจทย์ข้อที่แล้ว fs เป็นลบ โจทย์ข้อนี้ fs เป็นบวกข้อที่แล้วเป็นไงฮะ fs เป็นลบ วัตถุจะ ถลายไปด้านหน้าแรงเสียดทานจะไป ทางด้านหลังข้อนี้เป็นไงฮะ รถเหยียบคันเร่งเป็นไงฮะเราเหยียบคันเร่งรถพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร่ง ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้น กล่องจะถลายไปด้านหลังแรงเสียดทานจะไปด้านหน้าโอเคนะฮะเห็นไหมฮะค่า fs เป็นบวกแล้วอ่ะต่อครับ ก็แทนค่านะฮะ fs มีค่าเท่ากับ mu อะไรครับ n เท่ากับ ma n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ mg ก็เท่ากับ ma m ตัด m a ก็มีค่าเท่ากับ mu g หรือมีค่าเท่ากับ 0.5 คูณเลยครับ คูณเลยครับ คูณ 9.8 ก็ตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับ 4.9 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างนะโจทย์ข้อเดียวกันเหมือนกันทุกอย่าง เพียงแต่ว่าเปลี่ยนแค่เครื่องหมายเท่านั้นเองข้อที่แล้วเป็นไงฮะรถเหยียบคันเร่ง A เป็นอัตราเร่งเป็น ลบหรือว่ามันเป็นอัตราเร่งเป็นความหน่วงนั่นเองนะฮะข้อนี้เป็นไงฮะอัตราเร่งก็คืออัตราเร่งก็คือเพิ่มความเร็วของรถขึ้น ถูกต้องไหมฮะเพราะนั้น Fs ก็จะเป็นบวกข้อนี้ก็เหมือนข้อที่แล้วต่างกันแค่รถเหยียบเบรกกับรถเร่งเครื่อง โอเคนะฮะ ในกรณีที่กำหนดเครื่องหมายแตกต่างก็คือให้ x ขวาไปบวก x ขวา x ไปทางขวาเป็นบวก x ไปทางซ้ายเป็นลบผมไม่แสดงให้ดูนะฮะ ลองไปเขียนดูนะฮะแต่ว่าก็ลักษณะก็คล้ายๆกับข้อที่แล้วโอเคครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ